สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Sos Game Show อีกครั้งครับ วันนี้อยู่กับเกม Subnautica นะครับ อ่าวันนี้ผมก็ได้นี่ทำปืนนี้มาแล้ว propulsion cannon เอ้ย เป็นปืนหยุดเวลานะครับ หรือที่ตอนนี้ผมก็รู้วิธีเปิด Inventory แล้ว มันคือ Stasis Rifle นะคะ วันนี้เราจะไปที่ดงสาหร่ายแดงนะคะ เออซึ่งไปทางนี้ ตอนนี้ไออะไรนะไซคอบผมก็ยังคราฟไม่ได้นะครับ หรือเรือดำน้ำลำใหญ่ อืม ไปไปไอ้นี่ก็หนอนดูดเลือด อันตรายมาก ที่ไอเสียงเมื่อกี้ครับ โอ้ย แล้วถ้าวันนี้เราเจอไอ้กล่องตู้เซฟหรือที่เรียกกันว่า fragment นะครับ เราก็จะเก็บเอาไปด้วย อุ้ย อุ้ย spawn ต่อหน้า อันตราย ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันต่อยานเราอยู่ ไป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 ฮะอาจจะเป็น propulsion cannon fragment โอ้โห จริงด้วย เราก็จะสแกนให้ครบสี่อันเลยนะครับ ถ้าวันนี้ไปเจอไอ้อะไรนะ ที่เขาเรียกกันว่าอะไรสักอย่างเนาะ
ฮะ
จริงครับ มันเรียกอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้โอ้ modification station กับมันมันคือไอ้อะไรนะบูปินของเครื่องแยกน้ำอะค่ะ ถ้าจะเปิดไฟหน้าก็กดที่ขวา ตรงนั้นมีอีกเอ๊ะเอ๊ะครบแล้ว
ครบเลยเหรอคะ
ครับ ครบแล้วครับ อืม ดูบ้านเนี่ยยังไงทัน เย้ ผมหามาหลายครั้งเลยครับ ตอนที่ไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ ผมหามานานนานโอ้ดันมาเจอใน part นี้ถือว่าโชคดีโชคดีนะคะ ถ้าเปิด Inventory คือกดคำว่า Tab นะครับ ไม่ต้องเลื่อนให้ดูก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปทำ propulsion cannon กันนะคะ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างบ้านแล้ว นั่นน่ะ
เอิมรอสักครู่นะคะ พักแป๊บนึง
อ่าครับ ตอนนี้เราก็กำลังกลับเข้าบ้าน ถ้าได้ยินเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะครับ คือแม่ผมเปิดเพลงอยู่
เปิดเพลงในรถ
ค่ะ อืม วันนี้เราจะมาย่อยไทเทเนียม ก็ตอนนี้ผมเหลือไอ้กระจกที่มันใช้คราฟใส่ขอบนะครับ คุณเพชรเหยียบออกมาหน่อยก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะได้เห็นเต็มๆอ่า
ผมไม่เห็นเลยครับ ผม ประก็จะประมาณ เอ้ย นี่ไง กล่องเก็บของมีเหลือ อืม ใส่อัพ นี่ อันนี้ผมได้มาแค่สองอันอยู่นะครับ ไอ้ฟันอันที่เหลือผมยังทำไม่ได้ ไปดูกันว่า propulsion Cannon ใช้อะไรบ้าง อืม Advanced Wiring Kit กับ Silicone Rubber หาไม่ยาก อืม อืม แป๊บนึงนะ นี่ไง Advanced Wiring Kit
ฉันให้ห้านาทีแล้วกันนะ
ครับ
ตอนนี้สี่หกวิ ตอนนี้สี่นาทีหกวิ เห็นไหมเอส
ว่า
เห็นไหมเห็นเห็นหน้าจอไหม
เห็นครับ เห็นครับ แต่คุณเพชรต้องถอยออกมาหน่อยนะคะ มันมองไม่เห็นช่องล่างครับ อืม ก็จะประมาณนี้ แต่ไอตอนนี้ควาดเซิร์ฟผมหายากละ ถ้ามีการแบบขยับตัวอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะ อันนี้ เออ เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยอ่ะ อืม
พอนี้ยี่ตากล้องก็คือไปซามเทลนะคะ
เอาจะแบตหมด เฮ้ย นี่หลบแบบดิจิตอลงอเพราะว่าผม เมื่อกี้ไปนี่ไง คอร์สมีไหมไงอ๋อ
สักครู่ค่ะ
นี่นะครับ เราก็จะไปต่อแล้ว นี่เดี๋ยวถ้าเราทำได้ก็จะจบคลิปนะครับ Propulsion Cannon
ซึ่ง เอส โอ เอส ขอให้เพชรสามต่อคลิปให้เป็นหกนาทีนะคะ ดูของ
อาจจะทำผิดอัน
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนื้อของครับอันเดียวกัน
คนละอันนึงนี่ นี่ อืม Propulsion Cannon ว้า นี่ แล้วก็เก็บเก็บ อ่ะ เอาแล้วแบตเตอรี่เราหายไปไหน น่าจะใช้ไปแล้ว
ไม่มีใครได้แล้ว
โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ บ๊ายบาย
บายบายค่ะ